โชว์บนเวทีด้วยกันเดี๋ยวมันหมดก่อนไม่มีอยู่แค่นี้แหละครับ <c oughs> มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมอ่าอ,อ่ะต่อไปติวเตอร์ครับ <c oughs> ตเตอร์ครับตเตอร์ร <c oughs> ผมชื่อตเตอร์มากับพี่ซีกับพี่แม็กค <c> ร <oughs> <c oughs> ับอกว่สวัสดีครับทุกคนก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ได้มาดูอีพีแรกพร้อมกับทุกคนครับผมอ่าอ่ะต่อไปยิ้มเล่าครับผมเนี่ยชื่อยิ้มนะครับผมเนี่ยนั่ง รถตุ๊กต๊กมาจากดวงจันทร์เลยนะครับเพื่อมาโชว์ในวันนี้ครับก็เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจอยพร้อมกับพวกเราบนเวทีนะครับคือเต้นแข่งกันไปเลยแบทเชอร์กันไปเลยนะวันนี้นะครับอะไรอะไรก็โทษนะเมื่อกี้กะโทษนะแบทเชอร์ครับเมื่อกี้เต้นอะไรอะไรแบทเชอร์นะแบทเชอร์แบทเทอร์โอเคนะคะอ่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเรามีโชว์ต่อแต่ตอนนี้เขาจะ นี่มาก่อนเลยครับก็จริงอาจจะไม่ดื้อเพราะเท่าไรพอไม่พอจ้าลูกแตอดีใจที่เห็นทุกคนรู้มาเต้นด้วยครับครับผมใช่แล้วเมื่อกี้น้องซีนเป็นไงคะซับพอร์ตเป็นยังไงบ้างการร้องซับพอร์ตเมื่อกี้ผมผมเป็นแอนเซอ์ครับวันนี้เน้นเต้นหรอใช่เน้นเต้นปกติจะเต้นอยู่ข้างใน วันนี้เต้นอยู่ข้างนอกนอกตรงไหนนอกเวทีแต่ในหัวใจในหัวใจใครอะไรนะในหัวใจใครตอบไม่ชัดนติในหัวใจพี่ปุ๊กโก้มันยืนกันอยู่สามคนตรงเนี้ยไม่ใช่ของพี่แน่นอนหัวใจใครตอบเลยหัวใจของหนูเอง จบไปก็ต้องเต้นอ่ะขอโทษนะคะวันนี้จัดเต็มมากเลยนะคือวันนี้คือสุดจริงๆเลยนะเ <c oughs> ขาบอกว่าให้เต็มพี่จอยพี่ก็ไม่คิดว่าดูนิ่งก็จะจอยขนาดนี้ <c oughs> อีกนิดนึงพี่ทำพิธีกรแล้วพี่ตีลังกาไปยแล้วนะ <c oughs> ไม่ได้ห้ามเลยพี่กโก <c oughs> พี่น้องยังเพิ่งเริ่มต้นเอง <c oughs> เดี๋ยวเกิดหน้าฟาดไปต้องบินเกาหลีด,วด่วนอย่างเงี้ยไงอ่ะอ่ะ <c oughs> มันจะ โชว์ที่สองเรายังมีโชว์จากนักแสดงอีกเยอะแยะมากมาย<ช>อย่าให้ไปหายใจหายคอก่อนแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาอีกแน่นอนข<ห><พ>อสิกิ์รีดกันด้องซีน้องนิวน,น,นิวค่ะ ออกกันเลยค่ะดูนมาไดกบนดูนี่ดูพรุไเป็นยังไงวันนี้โชว์เลยวันติ่ตัวมาเป็นยังไงบ้างสนุกมากครับสนุกด้วยในตอนที่แบบว่าไม่ต้องคิด่ามันอยู่ตรงไหนที่มันไปอดน่อแล้วก็มีดีฉันตัดเปนสเดียเลย แล้วก็สตั้งแต่วที่แล้วะดนซกันมาาแล้วก็ันนี้เาดูพย1เดี๋ยวรอดู EP หนึ่งกัะเขาเรียกว่าดูพร้อมๆกันทางแรกในโลกเลยใช่ครับน้องซี่ค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้เต็มตัวมาหลังพี่ใหม่ชัดเต็มเลยค่ะ รู้สึกแฮปปี้มากครับปกติเราจัดแบบงานอีฟิวหนึ่งคือันนี้จะเป็นคือแบบว่ากันเองแบบงานวัดเนี้ยผมชอบแบบแบบสบายสบายเย็นเย็นวิววิววันนี้ก็จัดเต็มแน่นอนจัดเต็มแน่นอนครับเดีเต็มมาเดี๋ไดูอีทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูกับเขาดาวพรมหอมกันด้านล่างนะคะน้องจูเตอรัะครับเป็นยังไงบ้าง